อยากได้อ่ะ หรือจ้างทำก็ได้
Get ready. The enemies will arrive in five seconds.
เอ้าแล้วเราได้ป่าใช่ไหม
Prepare to engage.
ผมไม่ได้ดูเนี่ย มัวแต่ดีใจอยู่ ฝากดูตรงเลสให้พี่หน่อย เขาไปขโมยพี่หรือเปล่าวะเนี่ย ขอบคุณครับ เฮ้ยน้องไปดูให้พี่ด้วยเว้ย แพนด้าโหดมากอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวต้องลอง มานี่ผมจัดแน่นอนอ่ะ เราจะซื้อพร้อม skin ไหม มีใครสนับสนุน skin แพนด้านี่บอกได้นะครับผม คือตอนนี้ผมมีงบซื้ออันนี้แล้วไง มีงบซื้อซื้อตัวละ แต่ ยังไม่มี skin แต่ถ้าใครอยากเห็น skin นี่ บอกได้เด้อ ช่วยสนับสนุนได้ skin เนี่ย เดี๋ยวจัดให้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่มีพี่ก็จะใช้แบบที่ไม่มี skin เอา แต่ถ้ามีเราจะจัดให้ไง ถ้าอยากเห็น skin ด้วยไง เพราะผมไม่มีงบซื้อเหมือนกัน เอาแค่นี้ก็พอมั้ง ผมว่า หรือผมต้องอัพเต็มอ่ะ แต่ถ้าอัพเต็มอ่ะ ผมจะอันนั้นช้าไง จะมีของช้า ผมว่าผมเอาแค่นี้ดีกว่า ยกเลิกนี่ออก แล้วก็เดี๋ยวนี่มาเล่นคีย์เลย โอ้ย เดี๋ยวกำลังไปกลางครับ โอ้น้องตายว่ะ ไปไม่ทันว่ะ น้องตายก่อน โอ้ยคีย์หนึ่งพันก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนครับ น้องบอกอยากเห็น skin แพนด้าเหรอ น้องบอกว่ายังไม่ว่างเล่นครับผมขอบคุณด้วยฮะ เดี๋ยวว่างไงพี่ก็เดี๋ยวชวนชวนไปครับ ใครว่างอะไรเงี้ย
ยังไม่ว่างเล่น
ให้ขอบคุณ donate ด้วยนะฮะ โอ้น้องๆใจดีกันเยอะแท้ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยนะครับ แบบนี้เรามีกำลังใจ stream แล้วยังไงขอบคุณด้วยนะครับผม ได้รับการสนับสนุนมานี่แบบ ชื่นใจ เฮ้ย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  ต้องโดนแล้วเพื่อน ต้องโดนแล้วเพื่อน สตันสองเข้าไปตีเข้าไปอีก ตีเข้าไปอีกหนึ่งตัวหลังหักหลังหักหรือเปล่าหลังหักหรือเปล่าไปไหน โอนพรุ่งนี้ไป มันกด ulti คือถ้าสกัดกด ulti โดนเราอ่ะเขาจะสามารถใช้ skill นั้นได้ไง skill พุ่งอ่ะได้อีกครั้งหนึ่งไงคือเขาผลักเราหนีปั๊บแล้วเขาพุ่งหนีเลยเขาบอกว่าอะไรเนี่ย จวย <laughs> ไปลุมเขาเลยเจอ ulti ยัดหน้าเข้าไปตู้เข้าไป ทางเราฉลาดแล้วเนี่ยคือเอาแล้วเอาแล้วป้อมเลยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเนี่ยบอกนาคตมาแล้วโอ้ เออ โอ้นาคตมาช่วยพี่หน่อย เออ เออ ซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่ <laughs> ไปไม่ตายวะ เกือบตายไปละ เฮ้ย เขาไม่มาเขาไม่มาไงดูแม่งมาสี่ตัว <laughs> ติดตามแล้วโอ้ขอบคุณด้วยครับผมขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะฮะยังไงฝากกดไลค์ได้ไหมครับผมขอขอขอไลค์หน่อยขอไลค์หน่อย อันนี้ขอหนึ่งพันไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยครับผมขอหนึ่งพันไลค์ อือหือจะ stun อะไรเยอะแยะ ฮันแน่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  ไปใส ไปใสไปใส หลบก่อนไปใสไปใส ผมแค่ตั้งหลักซื่อๆเด้อ อ๋อสุดยอดสุดยอด ป้อมกลางเลยป้อมกลางเลย นี่
The enemy, ZEPHYS.
บอกเพื่อนป้อมกลางเลยเรานี่ ไม่เอาด้วยนะ เรานี่มาทางนี้ฮะอืดมังกรหน่อยมังกรหน่อย นี่บอกน้องมามังกรมังกรป้อมบนแม่งพังไปแล้ว <laughs> เปิดเลยเปิดเลย เดี๋ยวขอฟาร์มอีกสักหน่อยนะ ของเรานี่ยังไม่ไปถึงไหนเลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มคีคีเยอะแล้วนะ ผมนี่ถอยมาก่อน โอ้ดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อโบบอดาหมดแล้วหมดแล้ว แอบลบก่อน เฮ้ยเราจะตายหลายรอบแล้วเนี่ยไม่ตายสักที <laughs> น้องล่อให้เว้ย เฮ้ยเกมนี้นี่เราเสียป้อมเยอะมากนะเนี่ย เราเสียป้อมไปสองป้อมแต่เราไม่ได้สักป้อมเลยอะเฮ้ยทางนั้นเล่นดีอะ เอาละเอาละ เกมตรึงละเกมตึงนะดูดิดูดิ เงย เงยเงยเงย อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน ไอ้ยัง อืด อึบ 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 สู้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  ออกแบบถึกๆไว้เดี๋ยวพี่ทำ damage ให้เดี๋ยวรอของสักแป๊บ ให้น้องถึกๆไว้ก่อน เราจะได้แบบ เออโอ้มันแอบอยู่ ให้มันเป็นงานอยู่เนี่ย มันแอบอยู่เลยอะรอเราเลยอะ รอใส่เราเลย ตายเลยอะ แล้วตัวหยุดเยอะมากครับ ตัวหยุดอยู่ตรงที่ดูนะ สกัดมีต่อย กิวดูมี ยิง stun มี ulti stun นาคอสมียก stun ZEPHYS มี ulti ลง stun ไอตัว Natalya ก็มี stun เขียวๆพุ่งเข้ามาอัดหน้า slow เราด้วย คือแบบเราอยู่ยากมากอะ เอามังกรไปละ เดี๋ยวเราไปเอาข้างบนกัน มันขึ้นมาข้างบนแล้ววะ เราไม่มีเหยื่อด้วยไง มาดักรอเราด้วย มันเล่นเป็นถึกไหมเนี่ยนั่นไงออกถึกมาละ ตีไม่เข้าเลยอะ คือผมจะแพ้ตัวพวกที่ถึกๆไง เดี๋ยวเอาอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย พี่จะเก็บเวล เก็บเงินเก็บเวลกัน รอเลทหน่อย ไปหาดูนาคอกัน นาคอน่าจะโยกมาแถวนี้หรือเปล่าเช็คก่อน เนี่ยมันมาอันตีป่ะ โอ้ตีไม่เข้าเลยป่ะ ดูผมตีมันไม่เข้าเลย <laughs> หายตัวไปเอาให้มันงง ไม่ตีมันไม่เข้าเลยมันถึกมากอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องออกเจาะเกาะ ไปละถอยก่อนถอยก่อน พี่ไม่มีเลือดไปช่วยไม่ได้นะขอโทษครับ มันตุ๋ยป้อมแล้ว เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป ข้างบนกำลังไปครับ โดนแน่นอนโดนแน่นอนบักหัวเขียวเนี่ยมึงเดี๋ยวมึงโดนแน่นอนโดนแน่นอน โดนแน่นอนเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย อ่ะเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยฮะน่าน่าน่าหลบได้หลบได้ไปใส่ไปใส่ไปใส่ ไปใส่ อ่าหลบได้หลบได้ ผมหลบได้ผมหลบได้เออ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 ได้ดิผมอันตีแหละเอาทุบหัวต่อทุบหัวอีกรอบนึง เข้าไปทุบหัวอีกรอบนึงทุบหัวอีกรอบนึงเอาอีกบ่เฮ้ยเออ เอาอีกบ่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 เพื่อความสะใจครับเราต้องเข้าไป <laughs> เอ่อตอนนี้เดี๋ยวเอานี้ ซื้อล่วงหน้าก่อน เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วลิงเรา ลิงจะเปิดขายเป็นเหรียญไหมไม่เปิดนะครับผม confirm จาก จี เอ็ม เรียบร้อยแล้ว ลิงไม่เปิดขายเดี๋ยวผมโดนเขาลิงแน่นอนอ่ะ ดูทางนั้นนะเห็นไหมเขาจะออกเป็นพวก เนี่ยเป็นสายถึกมาเนี่ย เนี่ยถึกๆเริ่มมากันละโอ้เอ้ามันออกกันเวทเยอะนะเนี่ยออกกันเวทมันเยอะทำไมวะเนี่ย ทางเราเวทเยอะป่ะ ทางเราก็เวทตัวเดียวนี่หว่า ยังไงอย่าฝัดข้อความนะครับ ฝัดข้อความนี่แอดมินเราจะแบนเด้อ ผู้มันกล้าเอาของได้ไงวะเนี่ย เออเออมากดซื้อของเฮ็ดอย่างวะ โอ้เปิดคองเฉยโคตรเท่ มันเปิดได้จังไดวะเปิดได้จังไดวะ เลเวลน้อยๆนี่มาเปิดเอาคองเฉย เดี๋ยวโดนเจาะเกาะเรา กันไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ตุ๋ยป้อมให้ เขาบอกให้เนี่ยล่อลิงดินี่เขาบอก ล่อลิงล่อลิง ล่อลิงโบ ล่อลิงโบ ไปแล้วมาอยู่แล้ว เอาอะไรเพื่อน อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน ฮึบ ฮึบฮึบฮึบทางนี้ ฮึบเออแม่ง เออ skill เมื่อกี้ผมจะเข้ามาแล้วใช้ skill มาด้านนี้แล้วผมจะหายตัวขึ้นมาข้างบนไป จะจุกไม่ทันอ่ะตายก่อน เดี๋ยวผมรอได้เจาะเกาะตรงนี้ผมน่าจะเริ่มตีพวกนี้เข้าละ เริ่มแรง เมื่อกี้พลาดไปครับไงขออภัยด้วย คือผมงก skill ไปนิดนึงแต่ก็คิดว่าตัวเองน่าจะ มาหลบอยู่ตรงนี้รอดไงถ้ารอดเสร็จปั๊บกิ้งมาด้านนี้แล้วก็ skill หายตัวจะมาพอดีถ้า skill หายตัวมาพอดีอ่ะนาคอสจะงงเว้ยเราจะหายตัวมาแอบอยู่ตรงนี้แล้วก็ warp กลับได้นาคอสก็จะนาคอสก็จะมาหาแถวนี้แหละถ้า ถ้าความเป็นจริงนะนาคอสจะงงไงว่ามันหลบไปไหนวะ คิดได้แต่ทำไม่ได้ครับ บวกมัน เฮ้ยเพื่อนเราอยู่นี่หว่า โอ้ยแพ้จอกเกาะแล้ว โหเพื่อนเรานี่อยู่กันเต็มอะกล้าสู้หรือเปล่าใจสู้หรือเปล่าไหวไหมเอา ไปใส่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  ไปเลยไปเลยลุยลุยลุย เออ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  เออ เออเออ จบได้เลย จบได้จบได้ ว้าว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  ว้าวโอ้ยอมไปเลยทางนั้น เรียบร้อยครับ เจอหยุดไม่อยู่ไง ใครได้ เอ็ม วี พี ครับรอบนี้โอ้ หัวคง